รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
How we feel about this? Yeah.
ช่วง Motor Update Mazda รุก Sport Marketing คว้าตัวธงชัยใจดี สร้าง Image เทคโนโลยี Sky Active ให้ก้องโลก บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการกีฬา ด้วยการเปิดตัวนักกอล์ฟมือหนึ่งของเมืองไทย ธงชัยใจดี เป็น Sky Active Technology Ambassador คนแรกของ Mazda ด้วยความมีสปิริต มุ่งมั่น ทุ่มเท และกล้าที่จะแตกต่าง เช่นเดียวกับสปิริตของชาว Mazda ทำให้ได้มาซึ่งความสำเร็จของเทคโนโลยี Sky Active ทั่วโลกในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันกีฬากอล์ฟนั้นได้รับความนิยม และมีกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบมากมาย รวมไปถึงกลุ่มลูกค้าของ Mazda ด้วย การสนับสนุนกีฬากอล์ฟจึงเป็นช่องทางสื่อสารเรื่องราวของ Mazda ถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอีกช่องทางหนึ่ง